พอเล่าจบพ่อก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก เราไม่มีที่ไปแล้วจะให้ย้ายออกได้ไงเงินก็จ่ายไปหมดแล้ว พ่อยังพูดลอยๆขึ้นมาอีกว่าผีก็อยู่ส่วนผีอย่ามาเบียดเบียนกัน แล้วพ่อก็ออกไปทำงาน ในวันนั้นพวกเราต่างก็ใช้ชีวิตกันไปตามปกติ พอถึงตอนตกดึกพี่ชายก็ได้ฝันแบบเดิมอีกครั้งแต่ครั้งนี้ผู้ชายตัวสูงใหญ่และคนแก่ได้มาบอกว่าพวกเขาจะมาเอาน้องคนสุดท้องไปอยู่ด้วย พี่ชายก็ด่าทอไปหลายอย่างแต่ผีสองตนนั้นก็ยืนยิ้มและหัวเราะ แล้วพี่ชายก็ผวาตื่นขึ้นมา